โอ๊ตเจริญการช่าง เหมือนเดิมนะครับ เขาล่มหมดวัน ใกล้จะเต็มอุ้มแล้วครับ แต่ไม่ใช่รถผมนะครับ เห็นบางท่านมาถามว่า รถวางไหมวะ ทักมาถามอ่ะโอ้ไม่ใช่รถผมครับผม รถ คนรู้จักกันครับ เขาก็มาเกี่ยวอยู่นี่ทุกปีครับปีนี้ออกตัวใหม่มาครับ มาดูความคล่องดีกว่าของโอ๊ตเจริญการช่าง ดูเขาดันเขาล่มให้เนี่ย เสียงหวานหวาน เสียงหวานหวานเร่งเครื่องเบาๆ ข่าวดีเลยด้วยครับเจ้านี่ ปีนี้ข่าวดีทุกเจ้าครับ แต่เจ้านี้จะดีกว่าชาวบ้านเขาหน่อย เอาเอาเอา เอาเอาดันดัน โอ้กำมนาถีบอย่างดีเลยครับ ไม่แกะกล่อง โอ้ยต้องเกียร์แล้วนะเขานะ เสียงนี่หวานดีจริงๆเลย ข้าวกำลังพอดีเลยนะครับนี่พอเกี่ยวเลยครับไม่ ไม่เขียวแล้วก็ไม่แห้งมากครับ พอดีเป๊ะเลยครับนี่ โอ้เจ้านี้ก็ ยี่สิบไร่นะครับ ยี่สิบไร่ครับมาสองคันครับ อีกคันหนึ่งก็เป็นวรพจน์ครับอยู่ไกลไปนู่น แต่วรพจน์จะปีเก่าหน่อยครับ วรพจน์ปีที่แล้วนี่เสียโกครับครับวรพจน์ เสียโกไก่มาละซิ่งครับครับปีนี้ไม่ได้ครับ ปีนี้เสียโกบวาง นะดูกันต่อครับพี่น้อง ก็ดูเขาดันเขาลบนี่แหละ ไม่รู้เราเขาตั้ง เขาลบนี่โชว์ฝีมือคนครับด้วยครับ จวดจวด ไปแบบนิ่มๆ ไม่มีสะดุด ปากก็คล่องตู้ก็คล่อง โอ้ยมีควันควันดำ ควันขโมงอะ กำมะนามถีบอะ เซตวิ่งนี่ก็น่าจะไปเทแล้วครับ รถสูงดีครับคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงหนองอ่ะลงหนองลมๆอะไรแล้วได้เจอกันนี่ครับ จะดูว่าจะ สุดจัดขนาดไหนเดี๋ยวไปลงหนองเดี๋ยวเก็บคลิปมาให้ดูครับ มีหนองอยู่ครับมีหนองให้ลงอยู่ครับ มิดแท็กแน่นอนปี เดี๋ยวได้มิดแท็กครับ รอชมได้เดี๋ยวพาไปถ่ายคันนี้ลงหนอง ลมๆเลยครับ เอาเขาลมกันต่อ เดี๋ยว โอ้ใครใครชอบขึ้นรถเราง่วงนอนนี่นั่งรถเกี่ยวไม่ได้หรอกครับมันเงียบจริงๆครับ ยิ่งคันนี้ด้วยยิ่งเงียบไปเลยครับ ติดขี่เจ้าของ ไปหมดแล้วบิงนี่ เฮ้ยต่อเทก่อน พอดี นี่นี่ใส่ไปขายเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่เต็มรถครับ เป็นสิบตันแล้วครับรถ ใส่เลย เหมือนจะเอาต่อครับเหมือนจะเอาต่อ คิดว่าจะไปเท อ้าว ลงต่อลงต่อ หน้าเจ้าดีดี เกี่ยวเสร็จไม่ต้องข้ามหัวคะนาแล้วครับขึ้นถนนมาเลยครับเดินข้ามขึ้นถนนแล้วก็ลงอีกบิ่งหนึ่งเลยครับ ฟางครับ ฟางเปียกๆเลยครับ วัวยังชอบ ขึ้นมาบิ่งนี่กับเขาล่มมัดคือเก่าครับ เดี๋ยว ตอนนี้เมฆบังดวงอาทิตย์ครับแดดบด เหมือนเดิมเข้าล้ม หนาหนา